สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ SR 400 รุ่น FI นะครับ ทะเบียนแท้ทั้ง2คันเลยนะครับ คันสีดำก็จะเป็นปี 2018 ส่วนคันสีขาวจดทะเบียนปี 2016 นะครับ อันนี้เราวอร์มเครื่องอุ่นเครื่องครับตอนเช้า ยางเบิกใหม่ครับ ทั้ง2คันเลย ใสๆสวยๆเลยครับ สีเดิมนะครับ เดิมๆทั้งคันครับผม คันสีดำนี่เราขายอยู่ 188,000 บาทนะครับ มาดูคันสีขาวกัน คันสีขาวนี้วิ่งน้อยครับ วิ่ง 5,000 โลเอง ครับรถมือเดียวทั้ง2คันเลย ก็ คันสีขาวนี้ขายอยู่ 180,000 บาทครับ ทะเบียนแท้ทั้งคู่ เราสนใจนะครับ ร้านบูมนะครับ 0884521524 นะครับ ร้านนี้ขายแต่ทะเบียนแท้นะครับ